โซแบมมิสแกรนด์ลำพูนร่ำไห้เล่าพ่อทิ้งไปเพราะแม่เสียโฉมลั่นไม่อายโดนล้อหน้าแม่ประหลาด เป็นเรื่องราวที่เรียกน้ำตาคนดูไม่น้อยสำหรับโซแบมปานิชดา มิสแกรนด์ลำพูน เจ้าของตำแหน่งรองอันดับที่ สาม มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ที่ได้มีการออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆ โดยมีช่วงหนึ่งที่ได้มีการเล่าถึงครอบครัวและปมในวัยเด็กด้วย ซึ่งในวัยเด็กของเธอแม่ของเธอนั้นประสบอุบัติเหตุ และจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นทำให้ใบหน้าของแม่ต้องเสียโฉม ปากฟันผิดรูป และสูญเสียดวงตาไปหนึ่งข้าง ต้องเข้าโรงพยาบาลรักษาตัวนาน สี่ เดือน ทำงานไม่ได้ไป แปด เดือน หลังจากนั้นพ่อก็มาขอเลิกกับแม่เพราะว่าเสียโฉมทิ้งไปตั้งแต่เธอยังเด็กทำให้แม่ต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว อยู่กับสองคนแม่ลูกมาอย่างยากลำบาก แม่ต้องสู้คนเดียวมาตลอดเพื่อเลี้ยงจนโต ซึ่งตอนเด็กของเธอไม่ค่อยมีเพื่อน เพราะว่าเธอชอบโดนล้อว่าแม่หน้าตาประหลาด มีอยู่ครั้งหนึ่งที่แม่ถามว่าอยากให้มารับที่หน้าโรงเรียนไหม เพราะว่ากลัวลูกอาย ซึ่งเธอนั้นก็ไม่เคยรู้สึกอายเลย แถมโซแบมก็ยังได้มีการเปิดเผยว่าความฝันของเธอในการมาประกวดนางงาม หนึ่งในเป้าหมายก็คืออยากจะหาเงินพาแม่ไปผ่าตัดศัลยกรรม อยากให้แม่ดูกระจกแล้วยิ้มได้ไม่ใช่ร้องไห้ และก็อยากเห็นความสุขของแม่กลับคืนมา เพราะว่าสมัยสาวๆคุณแม่สวยมาก และเคยไปประกวดทั้งนางสงกรานต์และก็นางนพมาศมาก่อน